สวัสดีค่ะ หนึ่งก็ได้มาใกล้ชายทะเลเหมือนเดิม จะถ่ายให้ดูคือ ต้นอันนี้ค่ะ เขาจะขึ้นอยู่ที่หินนะคะ ขึ้นเองโดยที่ไม่ต้องมีคนปลูก แต่สวยงามอ่ะ สวยมาก อะไรที่เต็มเป็นธรรมชาติอ่ะ สวยโดยที่เราไม่ต้องตกแต่งมันเลย มันมาเอง สวยมากอ่ะ แล้วก้อนหินที่เนี่ยก็สวย จะมีอยู่ ตรงไหนนะ เขาจะมีครอบครัวหรือจะมีแบบเป็นคนรักอ่ะ มาเรียงก้อนหิน นี่ค่ะพระอาทิตย์ยามเย็น ตอนนี้ก็อยู่ประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ บอกเลยแดดร้อนมาก นี่ขนาดทุ่มหนึ่งนะเนี่ย ทุ่มหนึ่ง หนึ่งทุ่มพอดีเลย เนี่ยค่ะ หนึ่งทุ่ม แดดก็จะแรง นี่แหละ ไม่ยาก คือสวยอ่ะ สวยงามมากอ่ะ อืม พระอาทิตย์ยามเย็น ก้อนหินเยอะมาก อันนี้หนึ่งซูมมาให้ดูค่ะ คนที่เขากำลัง อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลงข่ายดักปลาปะ เห็นไหมคะเนี่ย เขากำลัง เอาเรือไป เอาปลาเนาะ เนี่ยค่ะ นอนนี่ ตอนนี้เราก็ มาที่กังหันตรงนี้แล้ว มาเดินเล่นกัน พาลูกมาเดินเล่น นี่จะพามาดูผลไม้ชนิดนี้ที่แพง ชนิดเนี้ยค่ะ แพง ตู้ระนี่ ชนิดเนี้ย ถ้าปลูกต้องปลูกสองต้นนะคะ ปลูกต้นเดียวไม่ได้ ไม่มีลูก ต้องปลูกสองต้น ตัวเมียด้วย ตัวผู้ด้วย นี่ค่ะ มีเพียบเลย อันนี้เป็นต้นไม้แพงนะ ผลไม้ที่แพงนะ เนี่ย แล้วมีคนอาบน้ำตรงนี้ นี่ เราได้มาอยู่ใกล้กังหันแล้ว เราเดินเล่นกัน ทางนี้ ยามเย็น ยามเย็นเดินออกกำลังกายด้วย ชมทิวทัศน์ธรรมชาติ นี่ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่บนโขดหิน เอา เอาขนม เอาขนมปัง มาให้อ่าลิงดู เต็มเลย โอ้ยูเลีย ไม่ขว้าง ไม่เอา <laughs> ดูนก ดูนก เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้อีก เอามาตรงนี้ดีกว่าเอาขนมปังมาให้นกกิน มันคงจะหิวเหมือนเราเนาะ มายืนดู ฉันอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้อยู่ตรงนู้น อยู่ตรง อยู่ด้านโน้น ตอนนี้เรามาอยู่ด้านนี้ ดูสิ อยากรู้ว่าไอเนี้ยกินได้ไหม <laughs> น่ากินอ่ะ เขียว โอ้ย น่าชิม นี่ค่ะ พามาดูเนาะ ทะเลนี่สุดลูกหูลูกตาเลย เนี่ย หืมจบวิดีโอทะเลเนาะ สุดหูลูกหูลูกตาเนาะ สั้นๆนะคะ ให้ทุกๆคนได้ดูเนาะ หากเป็นนก ฉันคงพอบิน จะได้ยินในความพร่ำเพ้อ เป็นนก ฉันรักจริงเธอ เคยดูในรูปภาพเนาะ ว่ามันเป็นอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้เรามาเจอเองจริงๆเลยนะเนี่ย ไม่รู้ว่าขอบทะเลแล้วขอบฟ้าอยู่ไหนเลย แต่รู้ว่ามีผู้บ่าวกำลัง หาปลาอยู่ตรงโน้น อยู่ไหนอะ อือฮึ นั่นไงคะ นี่แหละ เนี่ย อืม เขาไม่กลัวเนาะทะเลอ่ะ เขาไม่กลัวทะเลเหรอ เรา เรายังกลัวเลยอะ อยู่คนเดียวอย่างเงี้ย คิดต่างๆนานาอะไรอยู่ทางล่างบ้าง จบวิดีโอสั้นๆนี้ ให้ทุกๆคนได้ดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ จากน้องหนึ่งอยู่ฟินแลนด์ค่ะ